ดีครับผมตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดปู่สี่ศูนย์เนาะครับเนาะครับท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายมาตามเลขปู่สี่ศูนย์ ให้แฟนคลับทั้งสองเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขาไปรับเขาไปส้มเขาไปฟังนำกันเนาะว่าปู่เกตัวไหนเนาะครับเนาะ
ให้มาแต่
รับหรือบ่ ตัวเดียวล่าสุด
ให้มาแต่บน มันคือบ่แจก
ซ้ำเลยปู แจก สว่างเมืองสว่างเลย
<laughs>
เมืองสว่างนะ
ลงมาพี่ก่อนลงมาพี่ก่อน
เป็นยังไงวะ
โอ้อะไร
เอามันสัดๆเลย
อันนั้นน่ะมันจึงเห็นคัก
ตัวใหญ่ๆ
สิว่าบ่เห็นดิสิ
ที่ว่ามันเห็น
มันก็เขียนตัวน้อยแท้ว่า ทายเอาไว้
ป้าตัวเดียวเลยไม่ต้องไปให้ได้ตัวหรอก
เอาให้แต่บน
เอาฟังครูบอก
อืมให้ให้จะบน
ค่ะ
ไม่ถามว่าบอกกู
วัดวังใดเขาคือเขาเขาก็ถือว่า
แม่นบอก
โอ้มันน่ะให้คนละตัวก็เฮาไว้เนาะ
เรียกดิ ว่าวันนี้จะเริ่มเลย เริ่มกว่าเก่า
วัดวังใดเขาบ่ได้ไป
ค่ะ
เขามีแต่รับกันนะ มันโควิดหนักกว่า
ค่ะ
วันวันนี้เขามาหับออกไปก็ได้ตัวนี้ ไปฟังน้ำกันเบิ่งน้ำกันกัน
รับมันบ่นี่ปู ตัวเดียวโดดๆเลยไม่ต้องไปไล่ตัว
มักน้อยๆนั่นมันมันเล่นน้ำมางวดก่อนก็ว่าถ้าห้าห้าตัวเดียวห้าตัวเดียว
ค่ะ
งวดนี้มันว่า ศูนย์กับห้าเข้ากันว่าซั่น กับเก้ากับศูนย์ว่าซั่น <laughs> ว่าย้ำอยู่หนึ่งว่านี่ <laughs> เมื่อที่สองมัน
อันนี้ก็จะเป็นเลขกันนะปูเนาะ
เออ อ่านเบิ่แล้ว อยู่น้ำเขานั่นข้างเขานั่น
โอ้ย
เนาะท่านผู้ชม
วัดอัน
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เอาสามนาทีเนาะลงกันวันแล้วเนาะ
เท่านั้นแหละเนาะเออเท่านั้น
อืม
บ่เอาเงินเนาะ
เอาแต่บท
แม่นอยู่
มันมือสุดท้ายมันโค้งสุดท้ายเลยเด้
มักบ่
มาแปดแล้วเนาะ
เออมันต้องมาว่ามันได้ยินพี่เดือนเราอย่างละห้าแปดแปดห้าห้าแปดห้าแปด
อ๋อ
<laughs> มักแปด
มันตัวเดียวคันเป็นไม่ได้นี่
เออสาม
หามันมาอยู่แล้วแปดของ
สามแปด
สามแปด
เหยียบมันอยู่แล้ว
สามแปด
สามแปดพร้อมสามแปดนี่กับพี่เดือนก็ซื้อแล้ว
แปดหนึ่งมันนั่นติ
ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้วตัวไปเป็นบงมื้อเช้าที่ว่าเดือนสัก
ตัวนี้บ่
ซื้อมาไม่ได้หน่อยเนาะ
ว่าเดือนสกาวเหมาเมิดเราไปเป็นบงมื้อเช้านี่
ตัวมาศูนย์หาสองนี่
ปาดบ่
สามแปดกันบ่
อ่า ไปนำแม่วิทย์สามแปดอัน
เหมามาตั้งแต่ปูวัดผู้ ปูเส้น
ไปมื้อเช้าเนี่ยอันเอาสามแปดว่าเดือนสกาวเหมาหมดว่าซั่น
เต็มอยู่ใครเอามาเบิดเลย
ได้ตามหมอ
อ่
โอ้ย
ว่าศูนย์หาสอง
า
อืม
บ่ได้
โอ้ย
ที่แรกมันก็บ่ซื้อเด้พี่เดือนได้บังคับซื้อแมันบ่ว่ามื้อนั้น
มาแต่สามหมอ
มื้อที่ไปสักคิ้ว
แล้วเลขกุมารเขาก็แปดสามนี่
เรา
ครับ
แม่นแม่น
มาสาม มันมาสามแปดตัวเดียววันนี้
เรียกผมมัน สามแปด
ประมาณสามแปด
เออห้าแปดแปดห้า
แต่ว่า
เขาว่ามันสิบ่ออกเลขกัน
ตอนเด็กเด็กกุมารมันมันมาแปดสาม
อัน
ค่ะ
อาจารย์บ่ว่า
ปฏิหาแปดก็เต็มหมดเด้ครับมื้อเช้าผมถามสามเจ้าเต็มหมดล่ะ
สามแปดแปดสามนี่
โอ้อันนี้แม่อันห้าแปดนี่แม่ห้าแปดก็เต็มหมดเด้
แม่นค่ะ ดัง ดังคือกันเด้ปู่
ห้าแปด
จ่าย จ่ายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออเออเจ็ดสิบ
อืม เดี๋ยวคนก็จ่ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้บ้านผมเจ็ดสิบครับ
หนู หนูบอกเจ้ามือว่าคันย้านหลายมันหนาเศร้าขายซะ
อ๋ออ่านแล้ว
ครับซึ่งคือการขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ตัวเดียวเน้นๆเลยนะ
เน้นเน้นรอด ก็ให้ตะบน
อืม
ให้
วง
ให้
ตะบน
ล่างบ่ต้องและละว่าซั่นสี่
ตะบน
ล่างบ่เอา
ศูนย์เนาะครับ
ให้ถึงตะบนแมันบ่ปู่
ขอให้ทุกท่านโชคดี
สามสามแปดห้า
ค่ะ สามแปดห้านะคะท่านผู้ชมเอาค่ะ อีกหนึ่งแนวทางสำหรับเลขลับวงในของปูสี่
มาหน่อยผมแห้งก่อน
ไม่แง่เจอไปดิ
ศูนย์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมดหมดมัด
ผู้กองเอาไปไว้คนเรา
chanel เด้อค่ะ
เราเอานี้จากแม่มันเขาเอานี้หมดแล้วรู้ไหม
สำหรับวันนี้ขอให้เฮงเฮงรวยๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาขึ้นมาพันแห
ก็เอาตัวเดียวแค่นั้นเนาะปูเนาะ
แค่ตลาด สมุทรเจ้านะ
ต้องเอาหลายตัว
ต้องเปิดเปิดไปเกียร์
มีแตะเลขกันมีมีแตะเลขเจ้าว่าขาย ผมไปรอมือเช้านี่สองบ้านพุ่น
มันมันขายบ่ฮะตอนนี้อยากดังบ่
แปดห้า
ตัวใดครับ
ห้าแปดห้าสามแปด
บ่ดังนะ
ว่าดังในบ้านผมมันเขาให้เจ็ดสิบ
บ่มีนะ
แล้ว อยู่บ้าน
ฮะ
ห้าแปดนี่มันเต็มหมดแล้ว
มันเต็มมันละเต็มทุกเจ้าล่ะ
บ่มีนะอยู่อันนี้คือบ่มีนะ
แต่ว่าเขาบ่อั้นดอกแต่ว่ามันเต็ม
มี มันบ่อันนะ
เออ
บ่มีเลขอันนะแปดห้า อันแต่สิบเก้าสองเจ็ด หนึ่งหนึ่ง
เรียนทำหนึ่ง
นะครับเลขปูสี่ศูนย์โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
สามตัวเก้าหนึ่งหนึ่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ
เก้า
คลิปนี้สวัสดีครับ
เก้า